สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับยาสแตตินนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับยาตัวหนึ่งที่หลายคนเนี่ย อาจจะได้รับการทานอยู่นะครับ หรืออาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ยาตัวนั้นก็คือยาสเตติน ซึ่งเป็นยาลดไขมันตัวหลักที่คุณหมอสั่งใช้นะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้ผมจะมาพูดว่าทำไมบางคนที่อาจจะไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะครับ แต่คุณหมอก็พิจารณาในการให้ยาสเตตินตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลผมก็เอามาจาก สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ preventive medicine นะครับ เพื่อป้องกันการเกิดโรค เขาให้ยาตัวนี้เพื่อป้องกันการที่จะเกิดโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจในอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ มันน่ากลัว มันทำให้เกิดมะเร็งไหมอะไรเงี้ยนะครับ ตามอินเทอร์เน็ตเขาบอกกันนะครับ ภาพนี้ก็เป็น หน้าเว็บไซต์นะครับของ US Preventive Service Task Force อันนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะรวบรวมหลักฐานข้อมูลทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นแนวทางในการที่ให้การรักษาหรือการป้องกันโรคนะครับ กับคนอเมริกานะครับ แล้วข้อมูลเนี่ยก็เชื่อถือได้นะครับ เป็นองค์กร ของที่น่าเชื่อถือของสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเว็บไซต์เขาสามารถไปดูได้มันมีหลายเรื่องนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสเตตินนะครับ เขาก็ออกคำแนะนำออกมาตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะครับ ในเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดที่เรียกว่า primary prevention นะครับ ในผู้ใหญ่ด้วยการให้ยาสเตตินเนี่ยแหละนะครับ โดยเขาแนะนำแบบนี้ครับ ดูตรงสีเขียวนะ เขาแนะนำว่าผู้ใหญ่ที่อายุ 40-75 ปีนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดและหัวใจเนี่ยอย่างน้อย 1 อย่างนะครับ เช่น อาจจะเป็นไขมันในเลือดสูง เป็นเบาหวาน เป็นความดัน สูบบุหรี่ มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราถือว่ามีความเสี่ยงแล้วนะครับ แล้วก็ไปคำนวณประเมินสกอร์ก็คือคะแนนนะครับว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเรามีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเกิน 10% นะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยถึงแม้ตอนนี้อาจจะยังไม่มีโรคอาจจะแค่สูบบุหรี่เฉยๆนะครับ ตรงนี้เขาก็แนะนำว่าให้ทานสเตตินเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนะครับ ซึ่งหลักฐานเนี่ยเขาให้ระดับ B เลยนะครับ คือระดับหลักฐานเนี่ยมันมีตั้งแต่ A B C D นะครับ แล้วก็มี I ด้วยนะครับ โดย B เนี่ยก็ถือว่าหลักฐานเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดูแล้วน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็แนะนำให้นะครับ ให้คุณหมอให้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนที่อายุ 40-75 นะครับ เหมือนกันเลยแต่ความเสี่ยงประมาณ 7.5% ถึง 10% ตรงเนี้ย เขาก็บอกว่าให้พิจารณาเป็นรายๆไป แต่ก็สามารถให้ได้นะครับคำแนะนำหลักฐานในระดับ 4 ก็คือคนกลุ่มนี้ก็ยังมีประโยชน์นะครับในการที่คุณหมอจะสั่งจ่ายยานะครับ แต่ถ้าคนที่อายุ 76 ตั้งแต่ 76 ขึ้นไปแล้วเนี่ย เขาพบว่าหลักฐานเนี่ยมันไม่เพียงพอในการที่จะบอกว่ามันดีไหมหรือว่ามันมีอันตรายหรือเปล่านะครับ มันหลักฐานมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็บางคนเนี่ยกินไประหว่างว่าจะลดโรคใน 10 ปีใช่ไหมครับ ปรากฏอาจจะเสียชีวิตก่อนเพราะอายุก็เยอะแล้วเนอะ76 แล้ว ตรงนี้อาจจะพิจารณาทานหรือไม่ทานก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปแล้วแต่คุณหมอนะครับ แต่จะเห็นว่าเขาแนะนำตั้งแต่อายุ 40 ขึ้นไปนะถึง 75 เนี่ยถ้ามีความเสี่ยงเนี่ยก็ให้ทานนะครับ ซึ่งนี้เป็นคำแนะนำของอเมริกาเลยนะครับ คราวนี้เขาก็ไปรวบรวมข้อมูลว่าไอ้ตัวยาสแตตินเนี่ยมันมีประโยชน์ขนาดไหนทำไมเราถึงแนะนำให้ทานนะครับ เขารวบรวมข้อมูลการศึกษาที่น่าเชื่อถือได้แบบ สุ่มและมีกลุ่มควบคุมนะครับ ประมาณ 22 การศึกษาขนาดใหญ่เลยนะครับ ในเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคด้วยยาสแตตินเนี่ย แล้วตามคนในกลุ่มเนี่ยตามไปเฉลี่ยประมาณ 3.3 ปีนะครับ ส่วนใหญ่อายุก็ประมาณ 50-66 ปีนะครับ แล้วการให้ยาสแตตินเนี่ยก็ให้ตาม American Heart นะครับ ก็คือให้ตามคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจอเมริกาเลยนะครับ แล้วคนที่เข้าร่วมการศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมีความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อย 1 ชนิด เช่นเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่บอกไป นะครับ พวกนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็หลังจากที่ตามไปเนี่ยประโยชน์เนี่ยที่สำคัญเลยนะครับที่เขาเจอคือลดอัตราตายโดยรวมได้ 8% นะครับ จาก 18 การศึกษาที่มีคนศึกษาถึง 85,816 คน ซึ่งมันเยอะมากใช่ไหมครับ นอกจากนั้นไม่พอนะครับยังลดเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองได้ 22% นะครับ ทั้งที่รุนแรงและไม่รุนแรงนะ จาก 15 การศึกษาในคนที่ศึกษาไป 76,610 คน ซึ่งเราถามว่าตอนนี้เรากลัวอะไรตอนเราอายุมากขึ้น บางคนก็กลัวจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองใช่ไหมครับ บางคนกลัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ปรากฏยาตัวนี้ช่วยลดความเสี่ยงได้นะ นอกจากนี้ยังลดความเสี่ยงของกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ ได้ 33% เลยทั้งที่รุนแรงและไม่รุนแรงรวมๆกันนะครับ จาก 12 การศึกษา 76,498 คนว่าเห็นว่าเฮ้ยเรากินยาแล้วเราป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจได้เนี่ย เอ้ยมันมีประโยชน์มันดูน่ากินนะ แล้ว มันมีอันตรายไหมคือบอกแต่ประโยชน์เนี่ยแล้วมันอันตรายจริงอย่างที่เราเคยได้ฟังตามอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับ เขาก็ดูการศึกษามา 19 การศึกษา 75,000 กว่าคนนะครับแล้วก็เป็นแบบการศึกษาที่เป็นแบบสังเกตการณ์นะครับเราเรียก observational study ก็คือไปสังเกตสอบถามเฉยๆว่าแล้วก็ตามไปเรื่อยๆโดยไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรมากนะครับดูว่ามีผลข้างเคียงไหมอีกประมาณ 400,000 กว่าคนเลยนะครับ ดูทั้ง ในคนที่ไม่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับการศึกษาที่เอามา พบว่าสแตตินเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กับการที่เราไปศึกษาการใช้ยาแล้วเขาขอถอนตัวเพราะมีผลข้างเคียงรุนแรงนะครับแสดงว่าการกินยาสแตตินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ไม่ได้มีอันตรายรุนแรงมากจนถึงต้องถอนการศึกษาเลยนะครับอย่างแรกครับมันไม่ได้อันตรายมาก อย่างที่2ก็คือว่าเขาศึกษาไปเนี่ยก็พบว่าการศึกษาเชิงสังเกต observational study พบว่าบางคนเนี่ยปวดกล้ามเนื้อใช่ไหมครับเขาก็เลยมาดูว่าเอ๊ะมันสัมพันธ์ยังไงพอมาดูใน9การศึกษา 40,000 กว่าคนเนี่ยพบว่า คนที่กินยาสแตตินเนี่ยโอเคก็มีการปวดกล้ามเนื้อแต่คนที่ไม่ได้กินก็ปวดกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับแล้วพอมาดูเนี่ยปรากฏว่าเวลาเราปวดกล้ามเนื้อเนี่ยแน่นอนเราก็กังวลเรื่องของยาใช่ไหมครับแต่ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากยานะคืออาจจะไปมีได้รับอุบัติเหตุใช้กล้ามเนื้อเยอะบางคนทำงานที่เสี่ยงต่อการปวดกล้ามเนื้ออยู่แล้วหรือเป็นโรคกระดูกโรคกล้ามเนื้ออื่นๆนะครับก็เลยทำให้ผลการ ทดลองศึกษาออกมาเนี่ยพบว่ายาสแตตินเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่มการปวดกล้ามเนื้อมากนะครับแต่ถามว่ามีไหมมีซึ่งเราอาจจะเปลี่ยนชนิดเปลี่ยนยี่ห้อไปมันก็จะดีขึ้นนะครับตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วมันไม่ได้เพิ่มการปวดกล้ามเนื้อมากนักอย่างที่เรากังวลกันนะครับส่วนโรคแบบรุนแรงเลยที่มีกล้ามเนื้อลายสลายตัวเนี่ยอันนี้พบน้อยมากๆอาจจะหมื่นคนเจอสักคนหนึ่งซึ่งมันไม่ได้เยอะนะครับเทียบกับประโยชน์ในการลดโรคแล้วเนี่ยมันน้อยมากนะครับ บางคนกังวลว่ากินแล้วตับอักเสบเยอะหรือเปล่ามีเพื่อนผมถามเหมือนกันเนี่ยไม่อยากกินยาเพราะว่ากินแล้วเขาบอกตับอักเสบนี่ใครจะไปกินล่ะแต่พอมาดูข้อมูลในการศึกษาจริงๆแล้ว 50,000 กว่าคนเลยนะครับเขาพบว่ามันไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติในเรื่องของเอนไซม์ตับนะครับระหว่างคนที่กินกับไม่กิน ที่เป็นอย่างนี้ส่วนหนึ่งคือเวลาผมให้ยาสแตตินเนี่ยปรากฏว่าคนที่ทานยาสแตตินเนี่ยบางทีเขาไปทานยาอย่างอื่นด้วยนะครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นยาสมุนไพรหรือยาไม่ทราบชนิดบางคนอาจจะมีไปทานฟ้าทลายโจรใช้กัญชาน้ำกระท่อมกินเหล้าอีกซึ่งพวกนี้กลายเป็นว่าเป็นสาเหตุของตับอักเสบ มากกว่าด้วยนะครับแล้วพอกินยาอยู่ก็เลยไปโทษว่าเอาเป็นเพราะยาหรือเปล่าปรากฏว่าเอามันไม่ใช่ยานะครับซึ่งการศึกษาก็บอกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากนะคือเพราะนั้นเนี่ย statin ค่อนข้างปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดใครมีค่าตับขึ้นเนี่ยเราก็ต้องหาสาเหตุอยู่แล้วนะครับว่าเอ๊ะเป็นใช่จากยาไหมนะครับ แล้วพอไปดูการศึกษาอีก13การศึกษา 70,000 กว่าคนเนี่ยพบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับมะเร็งเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครบอกไม่อยากกิน statin เพราะมันเกิดมะเร็งนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ คราวนี้ในเรื่องของเบาหวานเนี่ย มันมีการศึกษานะครับว่าเอ๊ะคนที่กินยาเนี้ยบางคนบอกว่ากินแล้วเนี่ยเพราะเป็นเบาหวานไงก็ไม่ควรจะกินเลยใช่ไหมครับแต่พอเราไปดูใน6การศึกษาประมาณ 59,000 คนแล้วก็แบบสังเกตการณ์เนี่ยประมาณ 400,000 กว่าคนเนี่ยพบว่าการเกิดเบาหวานเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันระหว่างคนกินยากับไม่ได้กินยานะครับพอเขาศึกษามาแล้วแต่มีอยู่1การศึกษานะครับชื่อ Jupiter Trial อันนี้นะครับ เขาใช้ statin ที่มีความเข้มข้นสูงมากนะครับใช้ในคนที่มีความเสี่ยง ของการเกิดโรคเบาหวานอยู่แล้วนะเพราะคนกลุ่มนี้มีความเสี่ยงเยอะอยู่แล้วพอกินไปเนี่ยพบว่ากลุ่มที่ได้รับยาเนี่ย มีโอกาสเกิดโรคเบาหวานเนี่ย 3% เทียบกับไม่ได้ยาคือ 2.4% นะครับจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ต่างกันเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับแล้วพอไปดูคนที่เกิดเบาหวานเนี่ยเขาเสี่ยงจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่เพราะยาอย่างเดียวมันเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเบาหวานในอนาคตอยู่แล้วเช่นเขาอาจจะเป็นกลุ่มเมตาบอลิกซินโดรมที่อ้วนลงพุงนะครับหรือว่าน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารเนี่ยมันมีความบกพร่องเกิดขึ้นคือยังไม่เป็นเบาหวานแต่ก็ไม่ได้ปกติหรืออ้วนนะครับ BMI เกิน 30 หรือมีค่าฮีโมโกลบิน A1C เกิน 6% ซึ่งกลุ่มนี้มันมีผลเลือดอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติมันจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับแล้วพอทำการศึกษาไปเนี่ยเขาก็ไปตรวจเจอว่ากลุ่มนี้ได้กินยาแล้วดูเหมือนจะเป็นเบาหวานเยอะกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของหลักฐานที่เกิดขึ้นทางการแพทย์นะครับ เพราะนั้นโดยสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยยาสแตตินเนี่ยเรามีการให้ยานะครับโดยที่เรายังไม่เกิดโรคเพื่อเป็น primary prevention ป้องกันไม่ให้เราเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นนะครับซึ่งให้ในคนที่อายุ 40-75 ปีแล้วประเมินแล้วมีความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดเนี่ยเกิน 10% ขึ้นไปนะครับ ให้แล้วเนี่ยมันลดอัตราตายลดโรคหัวใจลดหลอดเลือดสมองได้คุณหมอก็อยากจะให้ใช่ไหมครับ ผลข้างเคียงที่เราเจอบ่อยเช่นปวดกล้ามเนื้อนะครับอันนี้เจอบ่อยแต่ว่าไม่ได้เจอเยอะมากนะนอกนั้นรองลงมาพวกตับอักเสบนะครับพวกนี้ก็เจอได้บ้างแต่ก็ไม่เยอะอยู่ดีนะครับข้อมูลเนี่ยก็ยังถือว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับยาตัวนี้แล้วก็ไม่เกี่ยวกับโรคมะเร็งโรคไตเลยนะครับ ถ้ากินยาขนาดสูงเนี่ย พบว่าเกิดเบาหวานมากขึ้นจริงแต่คนกลุ่มนั้นเสี่ยงต่อจะเป็นเบาหวานอยู่ในอนาคตอยู่แล้วนะครับต่อให้ไม่กินยาคุณก็เกิดโรคเบาหวานอยู่ดีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเกิดมี 99 คนมาให้ยาเนี่ยจะมี 1 คนที่ตามไป 5 ปีแล้วเกิดเบาหวานเพราะโอกาสเกิดเนี่ยมันไม่ได้เยอะเทียบกับประโยชน์ของยาเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ แล้วยาโรงพยาบาลรัฐบาลกลุ่มสแตตินอย่างซิมวาสแตตินเนี่ยตกเม็ดละบาท 2 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นก็ต้องตั้งคำถามว่า เฮ้ยเรามีเงินอยู่2บาทเนี่ยวันหนึ่งเราไปซื้ออะไรที่มันลดอัตราตายหรือลดการเกิดโรคหัวใจได้บ้างนะครับซึ่งไม่มีเลยแล้วเข้าร้านสะดวกซื้อไม่มีเลยใช่ไหมครับนอกจากไอ้ตัวยาสแตตินเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณหมอถึง สั่งการให้ยาสแตตินนะครับ และก็ตรงนี้เนี่ย ยามันมีอยู่ทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ ประโยชน์เยอะความปลอดภัยก็ค่อนข้างสูงนะครับเพราะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณหมอยังใช้ยาสแตตินและเป็นการรักษาหลักในคนที่มีไขมันในเลือดสูงจนถึงปัจจุบันนะครับครับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ